สวัสดีครับ ผมบอล Samsung Master Trainer ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Talk ถึงเวลากันแล้วนะครับที่เราจะกลับมาจริงจังการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น เนื่องจาก Work from Home เป็นเหตุที่ทำให้น้ำหนักของหลายๆคนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นระหว่างที่ทำงานอยู่ที่บ้านนั่นเองครับ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Samsung ก็เพิ่งได้เปิดตัว Smart Watch อย่าง Samsung Galaxy Watch สี่ รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวใหม่ ที่ทำให้การออกกำลังกายเนี่ยครับตรงตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เซ็นเซอร์นั้นก็คือ บี เอ Sensor นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะวัดองค์ประกอบของร่างกายได้เลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมวลไขมัน กล้ามเนื้อ หรือว่าน้ำในร่างกายนั่นเองครับสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่อยากจะออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้น ผมก็เลยมีฟีเจอร์มาแนะนำครับก็คือ Body composition นั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าฟีเจอร์นี้ใช้งานยังไง และมีประโยชน์กับการใช้งานเกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างไรบ้างครับ
Let's do it. This is our world. This is our life. This is our movement. This is our time. This is our time. A new nation.
จริงๆ แล้วการวัดองค์ประกอบของร่างกายนั้นมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปวัดที่โรงพยาบาลนั่นเองครับ แต่ว่าเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเทรนด์ในเรื่องของการออกกำลังกายนั้นเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยเป็นอย่างมากเลย แล้วก็มีสินค้าตัวหนึ่งครับที่ติดเทรนด์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นก็คือตาชั่งน้ำหนักนั่นเอง แต่ว่าตาชั่งน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เป็นตาชั่งธรรมดา เป็นตาชั่งที่สามารถที่จะวัดองค์ประกอบของร่างกายได้ ซึ่งหน้าตานั้นจะเป็นแบบอย่างนี้เลยครับผม มันจะอันใหญ่ๆแบบนี้เหมือนตาชั่งปกติเลย แต่คราวนี้ครับข้อดีของตาชั่งมันก็มีครับ เพราะว่าสามารถที่จะชั่งน้ำหนักได้แล้วก็วัดองค์ประกอบของร่างกายได้ด้วย แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่เราจะต้องกลับมาวัดที่บ้านเท่านั้นเอง ถ้าสมมติว่าเราไปออกกำลังกายอยู่ที่จิมหรือว่าฟิตเนสนะฮะ เราก็จะไม่สามารถที่จะวัดองค์ประกอบของร่างกายได้เลย แต่จะดีกว่าไหมครับว่าถ้าเรามีสมาร์ทวอทช์ที่สามารถที่จะวัดองค์ประกอบของร่างกายที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ เราก็สามารถที่จะวัดองค์ประกอบของร่างกายได้เลยนั่นเองครับผม และวันนี้ทำได้แล้วครับกับ Samsung Galaxy Watch สี่ เรือนนี้นั่นเองครับผม เพียงแค่เราเข้าโหมด Body Composition นะครับ แล้วก็กดคำว่า Measure เพื่อทำการวัดได้เลยครับผม คราวนี้นะครับเขาจะให้ใส่น้ำหนักก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักตอนปัจจุบันเนี่ยเรามีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ เขาจะขึ้นข้อความมาว่าให้เราเอานิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับของมืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาแตะไว้ที่สองปุ่มนี้นะครับอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับตรงที่ระหว่างข้อพับตรงรักแร้ของเรานะครับ ให้กางออกอย่างนี้ด้วยนะครับผมอย่าไปหนีบอย่างนี้นะครับ ต้องกางออกอย่างนี้เลย ที่เราต้องกางออกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัว Samsung Galaxy Watch สี่ เนี่ยครับเขาจะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะครับ ไหลเข้ามาที่ร่างกายของเรานั่นเอง ถ้าร่างกายของเรานั้นมีการแตะในสัดส่วนอื่นๆเนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้ามาที่ร่างกายของเรานะครับอาจจะผิดเพี้ยนทำให้ข้อมูลในการวัดองค์ประกอบของร่างกายเนี่ยเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองครับผม เมื่อทำการวัดเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลนั้นก็จะมีมาให้ดูอยู่สามอย่างนั่นเองครับผมก็คือในเรื่องของวัดกล้ามเนื้อในร่างกาย มวลไขมัน แล้วก็ น้ำในร่างกายนั่นเองครับว่ามีอัตราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เยอะหรือว่าน้อยเกินไป เราสามารถที่จะดูผ่านตัว Galaxy Watch สี่ หรือจะดูผ่านแอป Samsung Health ที่อยู่ในเครื่อง Samsung Galaxy Phone ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการดูค่าต่างๆนะครับว่าผลการวัดออกมานั้นดีหรือเปล่านะครับ เพียงแค่เราสังเกตสีอยู่ สาม สีนั่นเองครับผมก็คือสีเขียว สีเขียวอ่อน แล้วก็สีส้มนั่นเองครับ ถ้าเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยก็คือเป็นระดับต่ำสีเขียวปกติก็คือปกตินั่นเองครับ ส่วนสีส้มเนี่ยก็คือสูงเกินไป แต่ในบางค่านะครับ สูงเนี่ยก็อาจจะดีก็ได้นะครับเพราะอย่างเช่น กล้ามเนื้อถ้าเราวัดออกมาแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยก็แสดงว่าร่างกายของเรานั้นมีเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อที่เยอะมากๆเลย เมื่อร่างกายเรามีกล้ามเนื้อที่เยอะนะครับ ร่างกายของเราก็จะทนทานต่อสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับผม แต่ถ้าไขมันที่สูงเกินไปเนี่ยขึ้นมาเป็นสีส้มเนี่ยก็ไม่ดีแน่นอนครับ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นจะดูอ้วนนั่นเองครับผม แล้วก็น้ำในร่างกายเนี่ยถ้าต่ำเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ ก็ต้องทำให้มันสูงนั่นเองก็ต้องแตะสีส้มเอาไว้นะครับ แต่ละค่าก็จะมีการวัดที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับผม คราวนี้ครับ Body composition นั้นจะมาใช้ร่วมกับการออกกำลังกาย ให้เราออกกำลังกายได้ตรงตามเป้าหมายได้อย่างไรใช่ไหมล่ะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเมื่อเรารู้แล้วครับว่า องค์ประกอบของร่างกายของเรานั้นมีอยู่สัดส่วนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันกล้ามเนื้อหรือว่าน้ำในร่างกายนะครับ ถ้าน้ำเรารู้สึกว่าน้ำในร่างกายเนี่ยน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้ใบหน้าของเรานั้นแห้งกร้าน แล้วก็ริมฝีปากแห้งนั่นเองครับ วิธีการแก้นั้นง่ายมากๆเลยเพียงแค่เราดื่มน้ำเป็นปริมาณมากๆต่อวันนั่นเองครับผม อย่างที่เราเรียนกันมาก็คือ หกถึงแปด แก้วต่อวันนั่นเองครับ และก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะออกกำลังกายเพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยตัว Body composition นะครับก็จะมาช่วยให้เราออกกำลังกายได้ตรงตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอย่างเช่นนะฮะ บางครั้งเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยน้ำหนักเราลดลงนะครับอย่างเช่นผมน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัมแล้วผมน้ำหนักลดลงไปอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบแปดละกันหรือ เจ็ดสิบห้าเลยก็ได้ฮะลดเยอะๆไปเลย แต่พอผมมาดูรูปร่างของผมผ่านกระจกเนี่ยผมก็สังเกตว่าเอ๊ะน้ำหนักผมเนี่ยลดลงไปตั้งเยอะนะครับแต่ว่าทำไมร่างกายของเรานั้นยังดูอ้วนอยู่เลยนะครับน้ำหนักที่มันหายไปเนี่ยมันใช่ไขมันหรือเปล่าหรือว่าองค์ประกอบอะไรของร่างกายของเรานั้นที่มันหายไปนั่นเองเราก็จะไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะครับถ้าไม่มี Samsung Galaxy Watch สี่ ที่จะมาวัดองค์ประกอบของร่างกายนั่นเองแต่คราวนี้นะครับเมื่อเรามี Samsung Galaxy Watch สี่ แล้วสามารถที่จะวัดองค์ประกอบของร่างกายได้นะครับเราก็สามารถที่เรารู้แล้วว่า น้ำหนักที่หายไปห้ากิโลกรัมนั้น องค์ประกอบร่างกายของเรานั้นอะไรนั้นหายไปนั่นเองครับ ถ้าไขมันหายไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าตรงตามเป้าหมายของเราตั้งแต่แรกเพราะว่าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักใช่ไหมครับเราก็ต้องการที่จะเอาไขมันนั้นออกจากร่างกายแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าน้ำหนักเราลดไปห้ากิโลกรัมเหมือนกันแต่พอเรามาวัดองค์ประกอบของร่างกายครับและปรากฏว่าสิ่งที่มันหายไปเนี่ย ไขมันเนี่ยหายไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง แต่สิ่งที่หายไปเยอะกว่าไขมันอาจจะเป็นน้ำในร่างกายหรือว่ากล้ามเนื้อในร่างกายของเรานั่นเองครับ แสดงว่าการออกกำลังกายของเรานั้นอาจจะออกกำลังกายผิดวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีวิธีการออกกำลังกายหลายอย่างใช่ไหมครับ ในการลดสัดส่วนหรือว่าเพิ่มสัดส่วนในแต่ละอย่างนั่นเอง ถ้าใครที่จะวางเป้าหมายในเรื่องของการออกกำลังกาย ให้ร่างกายมีน้ำหนักที่ลดลง แล้วก็ไขมันที่ต่ำลงนะครับเขาจะมีวิธีการออกกำลังกายอยู่แบบหนึ่งครับว่าก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วก็ต้องดู heart rate ด้วยครับ ให้ heart rate อยู่ที่โซนสองนั่นเองครับผม อันดับแรกเลย เวลาเราออกกำลังกายนะครับ เราก็จะเข้าแอปพลิเคชันออกกำลังกายใช่ไหมครับ หรือว่า workout นั่นเองครับผม แล้วก็กดไปที่วิ่งหรือว่าเดิน หรือว่าถ้าใครถนัดในเรื่องของการ cardio ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำหรือว่าปั่นจักรยานเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่า key หลักเนี่ยมันอยู่ที่ heart rate zone นั่นเองครับผม เพราะว่าเราต้องออกกำลังกายให้ heart rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยให้อยู่ที่โซนสองนั่นเองครับ โซนสองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายครับ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นจะไม่เหนื่อยมากจนเกินไป เพราะว่า heart rate ที่อยู่โซนสองเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจนั้นจะไม่ได้สูงมากจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าท้อเลยนั่นเองครับผม และข้อดีของ Samsung Galaxy Watch สี่ ตัวนี้นะครับ ดีมากๆเลยเมื่อเราเปิดโหมดการออกกำลังกาย และเมื่อเราสไลด์ลงมาที่ด้านล่างครับ เราจะพบกับ Heart Rate Zone มาบอกด้วยว่าระหว่างที่เราออกกำลังกายเดินหรือวิ่งอยู่เนี่ย หัวใจของเรานะครับเต้นอยู่ที่โซนไหน ถ้าเราเต้นอยู่ที่โซนสามเนี่ยเราอาจจะต้องผ่อนความเร็วให้มันลดลงครับ เพื่อให้ heart rate zone จากโซนสามเนี่ยให้กลับมาที่โซนสองนั่นเอง เพราะว่าการที่อัตราการเต้นของหัวใจนะครับเต้นอยู่ที่ heart rate zone อยู่ที่โซนสองเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรานั้น เน้นไปที่การเผาผลาญไขมันมากเป็นพิเศษนั่นเองครับ แต่ถ้าเรา heart rate zone ไปที่อยู่ที่สามหรือว่าสี่เนี่ยร่างกายจะไปดึงพลังงานอย่างอื่นมาใช้ อย่างเช่นน้ำแล้วก็กล้ามเนื้อมาใช้ด้วยนั่นเองครับ จะทำให้ไขมันเนี่ยไม่ได้โดนเป็นการเผาผลาญหลักนั่นเองครับ แต่ถ้าใครอยากให้ไขมันเผาผลาญเป็นหลักเนี่ยก็แนะนำมาที่ heart rate ที่โซนสองนั่นเองครับผม heart rate zone ที่สองนะครับถือว่าเป็นโซนที่ร่างกายของเรานั้นนำไขมันไปเผาผลาญได้ดีมากๆเลยครับ ผมจึงอยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มต้นการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็เผาผลาญไขมันมากเป็นพิเศษนะครับ แนะนำอยู่ที่โซนสองเลย เพราะว่าแทบจะไม่เหนื่อยกับการออกกำลังกายเลยครับ แต่ว่าจะกินเวลานานนิดนึงเนาะเพราะว่าเราต้องออกกำลังกายประเภท cardio อยู่ที่โซนสองเนี่ยประมาณสัก สี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับรายการ Tech Talk เรื่องของเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่อยู่บน Samsung Galaxy Watch สี่ เรือนนี้นั่นเองครับที่จะมาช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายได้ตรงตามเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบรายการแบบนี้นะครับสามารถติดตามรายการ Tech Talk ได้ผ่านช่องทาง Samsung Members ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ